ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะคะ ก็มาสุ่มกันเลยนะคะ มาครั้งที่หนึ่ง <laughs> เป็นต้องรุ้นนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ สี่ร้อย ห้าสิบเก้า นะคะ มา เย้ ยิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เมื่อวานมี skin กลับมานะคะ เป็น skin ของตัวนาตาย่านะคะ ที่เราเห็นคนไปเรียกร้องในแฟนเพจ rov เยอะมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการสุ่มให้ดูนะคะว่า เนี่ย skin เนี้ยจะราคากี่คูปองนะคะ มาตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด ประมาณ สิบสาม วันนะคะ นางพญาปีศาจรับส่วนลดการสุ่มฟรี สอง ครั้งสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมการันตีอีก สอง skin นะคะ ที่คุณเลือกภายใน หก ครั้ง อ่ะ เรามาทำการสุ่มให้ดูกันดีกว่านะคะว่า เราจะได้ skin อะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอไฮไลท์คร่าวๆนะ เราดูกันนะ เราลุ้นนะคะว่า วิดีโอไฮไลท์เนี่ยมันจะขึ้นไหม อ่า มาแล้วนะคะ เป็น skin สปอตไลท์ อุ้ย เรากอได้ปะ ขี้เกียจดูอะ เออ สวยอยู่นะ อ่ะ เราออกยังไงเนี่ย ก็สวยอยู่นะคะ เอฟเฟกต์ก็จะเป็น อ่ะ ประมาณนี้ คิดว่าจะกี่คูปองเนี่ย อันนี้เป็น อุ๊ย มันแบบยิ่งใหญ่นะคะเนี่ย เราเห็นว่า skin เนี้ยนานๆอะ แบบกลับมาทีนะ อ่า จบยังเนี่ย นานจัง ทำไมมันนานจัง เนี่ย มันไม่มีปุ่มกดออกด้วยนะ เฮ้ย ทำไมมันนานจังอะ ไม่ใช่ล่อไปสามนาทีนะคะเนี่ย อ๋อ โอ้ย สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ อ่ะ กดคลิกเข้าไปนะคะ มานะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เราด้วยนะคะ อ่ะ เรามาทำการสุ่มให้ดูนะ กติกาเลือกของรางวัลที่ต้องการ แล้วก็สามารถกดใช้ลดราคาการสุ่มได้สองครั้งนะคะ ครั้งไหนก็ได้ อ่ะ การันตีรางวัลที่คุณเลือกใน สี่และหก เออ กดปุ่มสีม่วงเพื่อทำการลดราคาสุ่มรางวัลจะถูกในกล่องจดหมายประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราเลือกรางวัลที่หนึ่งก่อนนะ ว่าเราจะเอา skin อะไร ซึ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือการันตีในสี่ครั้งนะคะ ริปโป้แล้วกัน อ่ะ อันที่สองคือเลือกฉันแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมนะคะ อ่ะ กดยืนยันไปนะคะ มีสองครั้งใช้สำหรับการลดราคาครั้งไหนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลดราคานี่ก็เป็นสุ่มห้าครั้งการันตีในสี่ครั้งแล้วก็การันตีในหกครั้งเขามีบอกไหมว่ากี่คูปองเนี่ยเราถึงจะได้นี่นะคะ ก็จะมี ห้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า สี่สิบเก้านะคะ แล้วก็เจ็ดสิบเก้า ร้อยสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะ แล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สามร้อย สามร้อยสามสิบเก้า สามเก้าเก้า และสี่ห้าเก้า อุ้ยหมดหลายพันแน่นอนเลย อ่ะ เรากดสุ่มไปก่อนนะคะ ครั้งที่หนึ่ง อ่ะ ยืนยันเพื่อจะเล่นหนึ่งครั้ง อ่า ครั้งที่หนึ่ง โอ้ ได้คัมภีร์ทั่วไปมานะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ครั้งที่สอง ได้คัมภีร์ขั้นสูงมาห้าอัน และครั้งที่สามนะคะ อ่ะ คิว คิวนี้ไม่มีลุ้นไม่มีอะไรเลย อุ๊ย ได้มา ห้าพันรูนเลยเหรอนะคะ อ่ะ ครั้งที่สี่นะคะ ก็ได้ skin นี้แน่นอนเลย นี่ skin ริปโป้มาแล้วนะคะ หมดไปร้อยคูปองปะ และต่อไปนะคะ เราทำการกดลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก่อนเราไปกดช่วงท้ายๆดีกว่า อ่ะ กดไปนะคะ ได้บัตรเปลี่ยนชื่อมาอันนี้มันก็น่าจะเรียงกันตามนี้เลยนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หก อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่หกนะคะ เดี๋ยวรอ รอก่อนนะ อ่ะ เรากดคลิกเข้าไปนะคะ ได้ <laughs> นี่มาแล้วนะคะ ได้ซิล อันนี้คือเกือบ เกือบหมดกระดานแล้วนะ เราทำการกดลดไปนะคะ เหลือเจ็ดสิบเอ็ดคูปองนะคะ กดลดมา ได้หินเลื่อนขั้นนะคะอุ้ยดูภูมิใจนะ คิดว่านะคะ แนะนำให้ไปกดแบบช่วงหลังๆดีกว่านะคะ สุ่มไปอีกสองร้อยเจ็ดอุ้ยทำไมคูปองมันหมดเยอะจัง ร้อยสิบเอ็ดนะคะ กดคลิกเข้าไป ได้หินเลื่อนขั้นบัตเตอร์ฟลายมานะคะ แต่ถ้าจะเอา skin นาตาย่าต้องเติมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเติมคูปองแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะเราได้ทำการเติมคูปองเพิ่มไปแล้วนะนะคะ เดี๋ยวเรารีก่อนนะ เอาไม่ขึ้น เราออกใหม่นะ เติมเพิ่มไปอีกพันห้านะคะ อุ้ยทำไมคลิปนี้แบบหมดเงินเยอะมากดูแบบคอนเทนต์การสุ่มมา อ่ะ อุ้ยตอนนี้ได้มีคูปอง สองพัน นะคะ อ่ะ รู้สึกว่าเกมเราแอบค้างๆนะ มานะคะทำการสุ่มอีกสามครั้งนี้ก็คือได้แน่นอน แนะนำนะถ้าใครจะแบบกดอันเนี้ยก็กดท้ายๆนะคะยี่สิบห้าเพชรมารอบนี้จะได้อะไรนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะคะ ก็มาสุ่มกันเลยนะคะ มาครั้งที่หนึ่ง <laughs> เป็นต้องรุ้นนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะคะ มา เย้ ยินดีด้วยคุณเจอแต่ควายนะคะ ได้รับนาตาย่าเรียบร้อยแล้วเราทำการกดรีเซ็ตกิจกรรมนะคะ ก็มีให้เลือก อ๋อ เหมือนเดิม แล้วก็บารัมนะคะ กดยืนยัน โอ้ย มีสองครั้ง คือต้องรุ้น คือดูรุ้นนะ เราสุ่มไปนะคะ ลด อ่ะ <laughs> สุ่มไปนะคะ สองคูปองจะได้เลยเนี่ย ชีวิตโอ้รุ้นเกิน <laughs> กับลดไปนะคะ อีกสิบมาจะได้ ได้ได้ได้อู้ไม่ต้องรุ้นนะคะอ่ะเฮ้ออ่า การันตี อ่ะเราสุ่มไปอีกหนึ่งครั้งนะ เราอยากได้ skin เนี้ย skin เนี้ยนะคะ ตัวเนี่ย ถามว่าคลิปนี้นะคะ สาระคืออะไรไม่มีนะคะ มานั่งสุ่มมา แล้วก็มาตรงกล่องข้อความนะคะ โอ้หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กดรับทั้งหมดไปนะคะ มานะคะ skin ตัวดิรักซี่นะคะ อ่าคำพีขั้นสูง คำพีทั่วไป คำพีขั้นสูง แล้วก็นางเอกของเรานะคะ นาตาย่า โอเคค่ะ อุ้ยได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะ แล้วก็ลูกแก้ว เพชร หิน หิน แล้วก็ซิล อ่ะ แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อ อันนี้คือตัวริโป้ โอ้ กว่าจะได้นะ อ่ะ ริโป้ แล้วก็ชิ้นส่วนรูนยืนยัน คัมภีร์ขั้นสูง คัมภีร์ทั่วไปนะคะ โอ้ย เราไปดู skin นาตาย่าดีกว่านะคะว่า อ่า เนี่ย บอกว่า skin นาตาย่าเราอ่ะก็เยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือน อุ้ยเป็น skin ระดับ miracle นะคะ ก็ว่าละทำไมมันแพง <laughs> ตอนแรกอ่ะก็นึกว่าเป็นแบบอัลติมง ultimate อะไรเงี้ยเอาคิดว่าเป็นแบบ legend อะไรอย่างงี้นะคะ คิดว่าไง พร้อมเดินจากไปพร้อมแล้ว เตรียมใจ อ่ะ เหมือนเรา โอ้ชีต ลืมแคปนะคะ ตรงที่นี่นะ หมดกระดาน อ่า คลิปนี้นะคะ ตีไปประมาณ พันห้า คูปองนะคะ พันห้า อ่ะ สั้นๆนะคะ พันห้า แต่ไม่รู้ว่าแบบกิจกรรมรอบอื่นๆเนี่ย มันจะหมดเท่าไหร่ แต่กิจกรรมนี้หมด พันห้า ได้มา สี่ skin นะคะ <laughs> ถ้า เอ่อ พันห้า สี่ skin เพราะว่าอันนี้ไง เป็นอันนี้นะคะ พันห้า สี่ skin เพราะว่า อ่า พูดอธิบายไม่ถูกนะคะ มัน stun stun อยู่นะคะ คือ ก็คุ้มอยู่แหละมั้ง อ่ะ เราดูตัว อ่า Assassin นะคะ <laughs> เสียงสั่น แอบ แอบมีเสียงสั่นนะคะ อ่ะ ตัวที่เราได้ก็จะเป็นตัว Limited นะคะ ทำการใส่ไปก่อนนะ ซิล Limited นะ จืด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  แล้วว่ามันก็ดีนะ ถ้าแบบเราเอาไปลดช่วงท้ายๆอ่ะ แต่เราเนี่ยมันลดก่อนแล้วไง โอ้ เราคิดว่าตอนแรกอ่ะ เราจะแบบไม่สุ่มหมดกระดานเว้ย ช่างมันนะคะ ก็ลดเหมือนกัน <laughs> นี่นะคะ ซิล แล้วก็ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอนะคะ ริโป้ บอกเลยว่าเมื่อก่อนเราอะ main อันนี้มาก อันนี้เป็น heroic นะคะ เมื่อก่อนเราอะ main ริโป้มาก เราชอบมาก เพราะว่ามันแบบเติมยี่สิบแล้วเราก็ได้เลยไง <laughs> เอ้ย เราอะก็แบบทุกคนก็อาจจะมีใครรอ skin นี้บ้าง รับ RV Premium กับตัว Miracle อันนี้เป็น ริโป้ เฝ้าติดตาม เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้แน่นอนเลย เฝ้าติดตามเนี่ย แต่อีกนานนะ เร็วๆนี้เท่ากับอีกนานนะคะ อ่า คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้สุ่ม สุ่มหมด หมดกระดานของจริง แล้วก็สุ่มไปนี้ด้วยนะ สุ่มแบบอันนี้นะ อ่า สองไป ไปสองรอบเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ